สำหรับวิธีเปิดเครื่อง UPS EA เก้าร้อย G สี่ นะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะไป on เบรกเกอร์ที่ด้านหลังเครื่อง ด้านหลังเครื่องก็จะมีเบรกเกอร์อยู่สี่ตัวนะครับ แต่เราจะทำการ on เบรกเกอร์ bypass และเบรกเกอร์ input ก่อน นี้เบรกเกอร์ bypass นะฮะ on แล้วก็ on ด้วยเบรกเกอร์ input แล้วเราไปดูที่หน้าเครื่อง เครื่องก็จะทำการ sync นะครับ จากโหมด standby แล้วก็จะจะทำการ on โดยอัตโนมัติ เราก็รอสักครู่หนึ่ง เพราะ UPS กำลังทำการ sync ก็จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีโดยให้สังเกตไฟตรงออนไลน์นะครับที่ที่สีเขียวๆมันจะกระพริบกระพริบ ซึ่งณตอนนี้อ่าทำการ on แล้ว สังเกตจะเห็นโวลต์ output นะครับ ที่โชว์ที่หน้าเครื่องก็จะขึ้น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เครื่องสามารถใช้งานได้ปกติ แล้วก็เราก็ไปทำการ on เบรกเกอร์ output ด้านหลังเครื่องได้เลย เพื่อจ่ายไฟไปยังโหลด อันนี้เบรกเกอร์ output นะครับ ก็ทำอัน on เรียบร้อย สภาวะปกติก็คือเบรกเกอร์จะ on อยู่ทั้งสามตัวครับ ก็คือมีเบรกเกอร์ bypass เบรกเกอร์ input แล้วก็เบรกเกอร์ output ครับ